กรอบเซฟโซนคืออะไร กรอบเซฟโซน Comfort Zone คือพื้นที่ทางจิตใจและสภาพแวดล้อมที่เรารู้สึกปลอดภัยและสบายใจ เพราะมันไม่ต้องเผชิญกับความเสี่ยงหรือความไม่แน่นอนในชีวิตพื้นที่นี้มีลักษณะเป็นพื้นที่ที่เรารู้จักดีหรือคุ้นเคย เช่นการทำงานในตำแหน่งเดิมการอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่เคยเกิดปัญหา หรือการไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในชีวิตประจำวันแต่สิ่งที่กรอบเซฟโซนทำคือมันทำให้เราไม่เติบโตและไม่ก้าวไปข้างหน้า เพราะมันมีลักษณะการหลีกเลี่ยงความท้าทาย และความเสี่ยงที่ทำให้เรากลัว การอยู่ในเซฟโซนสามารถทำให้เรารู้สึกถึงความมั่นคงในระยะสั้น เช่นการทำงานที่คุ้นเคย ซึ่งเราไม่ต้องกลัวความผิดพลาด หรือการถูกวิจารณ์จากคนอื่น แต่ในทางกลับกันการอยู่ในกรอบนี้นานๆ จะทำให้เราเสียโอกาสในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และประสบการณ์ที่สามารถพาเราก้าวไปข้างหน้าได้ในหลายๆ ครั้งคนที่อยู่ในกรอบเซฟโซนมักจะไม่รู้ว่ามีโอกาสมากมายรอบตัวที่สามารถทำให้เขาเติบโต แต่ความกลัวและความคุ้นเคยกลับเป็นอุปสรรคที่ทำให้เขาไม่กล้าก้าวออกไป การคิดอย่างคนฉลาดในโลกที่ไม่แน่นอน การคิดอย่างคนฉลาดในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน คือการที่เรามีความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด โดยไม่หลีกเลี่ยงสิ่งที่ท้าทาย แต่เลือกที่จะเผชิญหน้ากับมันอย่างมีสติคนที่คิดอย่างฉลาดจะรู้ว่าโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ดังนั้นการยอมรับความไม่แน่นอนจึงเป็นทักษะที่สำคัญในการเติบโต ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในสายอาชีพใหม่ การเริ่มต้นธุรกิจใหม่ หรือการเรียนรู้ทักษะที่ไม่เคยมีมาก่อน การคิดอย่างฉลาดไม่หมายถึงการคาดเดาผลลัพธ์ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือการหลีกเลี่ยงการผิดพลาด แต่หมายถึงการเปิดใจรับความไม่แน่นอน และการใช้ความผิดพลาดนั้นเป็นบทเรียนเพื่อพัฒนาตัวเองต่อไปคนที่คิดอย่างฉลาดจะเข้าใจว่าการไม่กล้าลองทำสิ่งใหม่ๆหรือการหลีกเลี่ยงความท้าทายที่มีอยู่จะทำให้พลาดโอกาสในการพัฒนาและเติบโตการกลัวความล้มเหลวไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ล้มเหลวแต่อย่างน้อยการกล้าทดลองก็เป็นการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง นอกจากนี้การคิดอย่างคนฉลาดยังหมายถึงการไม่ยึดติดกับวิธีการเดิมๆหรือแนวทางที่เคยทำมาแต่พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนและเรียนรู้จากการเปลี่ยนแปลงในโลกที่ไม่หยุดนิ่งโดยเฉพาะในยุคดิจิทัลที่เทคโนโลยีและวิธีการทำงานเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วการเปิดใจ และมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลจึงเป็นสิ่งสำคัญในการพาตัวเองไปข้างหน้า ความกลัว อุปสรรคสำคัญในการทลายกรอบเซฟโซน ความกลัวคือหนึ่งในอุปสรรคที่สำคัญที่สุดในการทลายกรอบเซฟโซนเราทุกคนล้วนมีความกลัวในสิ่งที่ไม่คุ้นเคยเช่นกลัวการทำผิดกลัวการถูกวิจารณ์กลัวการไม่ประสบความสำเร็จหรือกลัวการถูกปฏิเสธซึ่งความกลัวเหล่านี้สามารถทำให้เราหยุดนิ่งและไม่กล้าก้าวออกจากกรอบเดิมๆที่ทำให้รู้สึกปลอดภัย คนที่คิดอย่างฉลาดจะรู้ว่าความกลัวไม่ใช่สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงแต่เป็นสิ่งที่เราควรยอมรับและเผชิญหน้ากับมัน การยอมรับว่าความกลัวเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเติบโตและความสำเร็จจะช่วยให้เราไม่รู้สึกวิตกกังวลหรือหยุดยั้งตัวเองในช่วงเวลาที่ท้าทายหากเราไม่กลัวการล้มเหลวหรือการถูกวิจารณ์เราก็จะไม่มีทางรู้จักข้อจำกัดของตัวเอง และไม่สามารถพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มที่ การมองความกลัวในแง่บวกคือการใช้มันเป็นแรงกระตุ้นในการพัฒนาตัวเองความกลัว จะทำให้เราเตรียมตัวให้ดีขึ้นในการทำสิ่งต่างๆ และช่วยให้เราเรียนรู้จากประสบการณ์ที่เราเผชิญหน้าคนที่มีทัศนคติที่เปิดกว้างจะเห็นว่าการกลัวการล้มเหลวไม่ใช่เรื่องร้ายแรง แต่การกลัวที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆเท่านั้นที่ทำให้เราไม่ได้เติบโต การตั้งคำถามและหาคำตอบใหม่ๆ การตั้งคำถามกับตัวเองคือหนึ่งในเครื่องมือที่สำคัญในการทลายกรอบเซฟโซน เมื่อเราตั้งคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่ทำอยู่ในชีวิตประจำวันเราจะได้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นเกี่ยวกับสิ่งที่เราทำ และเราจะรู้ว่ามีส่วนใดบ้างที่สามารถปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงได้ โดยเฉพาะในเวลาที่รู้สึกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยพอใจหรือไม่สามารถก้าวหน้าได้ คำถามที่เราตั้งขึ้นกับตัวเองสามารถเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบสิ่งใหม่ๆ ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนตัวอย่างเช่น ทำไมฉันถึงยังคงทำงานในตำแหน่งนี้อยู่ หรือทำไมไม่ลองเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่สามารถช่วยให้ฉันเติบโต คำถามเหล่านี้ช่วยให้เราได้เห็นถึงข้อจำกัดที่เราตั้งไว้เอง และสามารถหาทางออกจากสิ่งเหล่านั้นได้ นอกจากนี้การตั้งคำถามยังช่วยให้เรามองเห็นโอกาสใหม่ๆ ที่อาจจะหลุดลอยไปหากเราไม่คิดถึงมันการไม่ตั้งคำถามกับสิ่งที่เราทำในชีวิตประจำวันทำให้เราอาจจะหยุดนิ่งอยู่กับที่ และไม่รู้จักการพัฒนา แต่การตั้งคำถามสามารถทำให้เราเห็นเส้นทางใหม่ๆ ที่เราไม่เคยคิดถึงมาก่อน เริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ การทลายกรอบเซฟโซนไม่จำเป็นต้องทำในรูปแบบที่ยิ่งใหญ่ หรือท้าทายเกินไปเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ สามารถเป็นก้าวแรกในการฝึกฝน และพัฒนาตัวเองได้การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เช่นการลองทำสิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำมาก่อนการปรับเปลี่ยนกิจวัตรประจำวัน หรือการเปลี่ยนแปลงทัศนคติในการทำงานสามารถช่วยให้เราเติบโตในทางที่ดีขึ้น การเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ช่วยให้เราคุ้นเคยกับการออกจากกรอบเซฟโซน และสามารถรับมือกับความไม่แน่นอนได้ดีขึ้นเช่นการลองไปเที่ยวที่ใหม่ๆ หรือการลองทำงานในโปรเจกต์ที่ท้าทายกว่าที่เคยทำสิ่งเหล่านี้ จะช่วยให้เรามองเห็นมุมมองใหม่ๆ และสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ โดยไม่รู้สึกกลัวการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น นอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ยังสามารถเพิ่มความมั่นใจให้กับเราเมื่อเห็นว่าเราสามารถทำสิ่งใหม่ๆได้ และผ่านไปได้การมีประสบการณ์ใหม่ๆ จากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆนั้น สามารถกระตุ้นให้เราอยากทำการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ขึ้นได้ในอนาคต การเรียนรู้จากประสบการณ์ใหม่ การเรียนรู้จากประสบการณ์ใหม่ๆ คือหนึ่งในเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาตนเอง และทลายกรอบเซฟโซนในชีวิตของเราเมื่อเราก้าวออกจากกรอบเซฟโซนไปสู่สิ่งที่ไม่คุ้นเคยเราจะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆที่เราไม่เคยรู้มาก่อน เช่นการทำงานในสภาพแวดล้อมใหม่ การเผชิญกับความท้าทายที่ไม่เคยมีมาก่อน หรือแม้กระทั่งการลองทำในสิ่งที่เรากลัว เช่นการพูดในที่สาธารณะการเผชิญหน้ากับความกลัว หรือการจัดการกับความล้มเหลวสิ่งเหล่านี้ ทั้งหมดสามารถทำให้เราเติบโตและพัฒนาตัวเองได้ การเรียนรู้จากประสบการณ์ใหม่ๆ จะช่วยให้เราเห็นมุมมองที่แตกต่างจากที่เคยคิดมาก่อนเราจะเข้าใจในสิ่งที่เราไม่เคยสัมผัส และสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพประสบการณ์เหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในแง่ดีหรือไม่ดีล้วนมีคุณค่าทั้งสิ้น เพราะมันทำให้เราเรียนรู้จากความผิดพลาด และสามารถปรับปรุงตัวเองได้ดียิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่นการที่เราเคยทำงานในบริษัทหนึ่งที่มีโครงสร้างการทำงานที่เข้มงวดและระบบที่มีระเบียบแบบแผน แต่เมื่อได้ลองทำงานในบริษัทอื่นที่มีวัฒนธรรม และวิธีการทำงานที่แตกต่างกันอาจทำให้เราได้เรียนรู้วิธีการที่สร้างสรรค์มากขึ้น หรือมุมมองในการทำงานที่ยืดหยุ่นกว่าเดิม ซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนทักษะและมุมมองใหม่ๆให้กับตัวเรา หากเรามีทัศนคติที่เปิดกว้างในการเรียนรู้จากประสบการณ์ใหม่ๆ เราจะเห็นว่าไม่มีประสบการณ์ใดที่สูญเปล่าทุกการลองผิดลองถูกเป็นบทเรียนที่สามารถนำไปปรับใช้และพัฒนาได้ในอนาคตการไม่กลัวที่จะทำผิดและเรียนรู้จากมัน จึงเป็นกุญแจสำคัญในการก้าวข้ามกรอบเซฟโซน และเติบโตเป็นบุคคลที่มีทักษะหลากหลายมากขึ้น การยอมรับและปรับตัว การยอมรับการเปลี่ยนแปลงและการปรับตัวเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญในการทลายกรอบเซฟโซน หากเราต้องการเติบโตและก้าวหน้าในชีวิตการยอมรับและปรับตัวให้เข้ากับสิ่งใหม่ๆ เป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้โลกในปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นในแง่ของเทคโนโลยี วิธีการทำงาน หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงในสังคมและวัฒนธรรม คนที่คิดอย่างคนฉลาดจะไม่ยึดติดกับวิธีการหรือสิ่งที่คุ้นเคย แต่จะพร้อมที่จะปรับตัวและยอมรับสิ่งใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นเมื่อเราเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการยอมรับมัน และไม่ต้านทานการต่อต้านการเปลี่ยนแปลง จะทำให้เราอยู่ในจุดที่ไม่สามารถพัฒนาไปข้างหน้าได้การยอมรับการเปลี่ยนแปลงทำให้เราเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และเติบโตได้เร็วขึ้น การปรับตัวหมายถึงการหาวิธีที่จะทำให้เรารับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคยได้อย่างมีประสิทธิภาพการปรับตัวไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ หรือการทำตามสิ่งที่ไม่ตรงกับความต้องการแต่เป็นการหาวิธีการที่เหมาะสมในการรับมือกับความท้าทายใหม่ๆ โดยไม่สูญเสียความเป็นตัวเองเช่นหากเราเริ่มทำงานในตำแหน่งใหม่ที่ต้องการทักษะที่แตกต่างจากที่เคยทำการ ปรับตัวจะหมายถึงการเรียนรู้และปรับวิธีการทำงานให้เหมาะสมกับบทบาทใหม่ การยอมรับการเปลี่ยนแปลงและการปรับตัวสามารถทำให้เราก้าวข้ามข้อจำกัดของตัวเองได้ และทำให้เราเติบโตจากความท้าทายที่เกิดขึ้นเราควรตระหนักว่าโลกไม่หยุดนิ่งการปรับตัว และยอมรับสิ่งใหม่ๆ ไม่เพียงแต่ทำให้เราทลายกรอบเซฟโซน แต่ยังเป็นการเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ ที่อาจนำไปสู่ความสำเร็จที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน การตั้งเป้าหมายที่ท้าทาย การตั้งเป้าหมายที่ท้าทายและออกจากกรอบเซฟโซนยังเกี่ยวข้องกับการมีเป้าหมายที่สูง และเต็มไปด้วยความท้าทายยอคนที่คิดอย่างคนฉลาด จะไม่กลัวการตั้งเป้าหมายที่สูงเกินไป เพราะเขารู้ว่าการตั้งเป้าหมายที่ท้าทายจะชวยอกระตุ้นให้เราผลักดันตัวเองไปข้างหน้าการตั้งเป้าหมายที่ไม่ธรรมดา จะทำให้เราพัฒนาทักษะใหม่ๆ และเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ช่วยให้เราเติบโต เมื่อเราตั้งเป้าหมายที่ท้าทายเราจะได้เรียนรู้วิธีการต่างๆในการทำให้เป้าหมายนั้นเป็นจริงไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการจัดการเวลาการพัฒนาทักษะใหม่ๆ หรือแม้แต่การเผชิญกับความล้มเหลวที่จะเกิดขึ้นในการเดินทางไปสู่เป้าหมายนั้นความท้าทายเหล่านี้ จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเติบโตและพัฒนาตัวเองได้อย่างรวดเร็ว การตั้งเป้าหมายที่ท้าทายยังทำให้เรามีแรงกระตุ้นในการทำงานและไม่ยอมแพ้เมื่อเจออุปสรรคแม้ในช่วงเวลาที่เหน็ดเหนื่อยหรือรู้สึกท้อแท้การมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้เรามีแรงจูงใจในการเดินหน้าต่อไป และเมื่อเราประสบความสำเร็จจากการบรรลุเป้าหมายที่ท้าทายเราจะรู้สึกถึงความภาคภูมิใจ และมีความมั่นใจในการเผชิญหน้ากับความท้าทายในอนาคต การไม่กลัวที่จะล้มเหลว หนึ่งในอุปสรรคสำคัญที่ทำให้คนไม่กล้าทลายกรอบเซฟโซนคือความกลัวที่จะล้มเหลวแต่การคิดอย่างคนฉลาดจะไม่มองความล้มเหลวเป็นจุดจบแต่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้และเติบโตความล้มเหลวสามารถสอนเราให้รู้จักวิธีการที่ดีกว่าในการทำสิ่งต่างๆและเป็นโอกาสในการปรับปรุงตัวเอง เมื่อเรากลัวที่จะล้มเหลวเราจะกลายเป็นคนที่ไม่กล้าลองอะไรใหม่ๆเพราะความกลัวนั้นอาจทำให้เราหยุดนิ่งหรือไม่กล้าเสี่ยงในสิ่งที่อาจนำไปสู่ความสำเร็จได้ แต่เมื่อเรากล้าที่จะล้มเหลวและเรียนรู้จากมัน เราจะสามารถก้าวผ่านอุปสรรคและสร้างประสบการณ์ที่ทำให้เราแข็งแกร่งยิ่งขึ้นความกลัวที่จะล้มเหลวจึงไม่ควรเป็นปัจจัยที่หยุดเราไว้แต่ควรเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้เราเดินหน้าต่อไป การไม่กลัวที่จะล้มเหลวทำให้เราเรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จากความผิดพลาด และไม่ให้มันมาขัดขวางความสำเร็จในอนาคตถ้าเราไม่กล้าเสี่ยง และไม่ลองผิดลองถูกเราก็จะไม่ได้รับประสบการณ์ที่สามารถช่วยให้เราเติบโตไปข้างหน้าได้ การพัฒนาทักษะการรับมือกับความล้มเหลว การรับมือกับความล้มเหลวเป็นทักษะที่สำคัญในการทลายกรอบเซฟโซนและพัฒนาตนเองเมื่อเราต้องเผชิญกับความท้าทายที่ยากเกินไปหรือผลลัพธ์ที่ไม่เป็นไปตามที่หวังไว้การเรียนรู้ที่จะรับมือกับความล้มเหลวและการไม่ยอมแพ้เป็นสิ่งที่ช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้าได้ความล้มเหลวมักจะมาพร้อมกับบทเรียนที่ลึกซึ้งและบางครั้งมันอาจเปิดมุมมองใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน คนที่คิดอย่างฉลาดจะรู้ว่าความล้มเหลวไม่ได้เป็นสัญญาณของความสิ้นหวังแต่เป็นการเตือนให้เราได้ทบทวนวิธีการทำสิ่งต่างๆและปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นแม้จะรู้สึกเจ็บปวดหรือผิดหวังในบางครั้งแต่การเผชิญหน้ากับความล้มเหลวอย่างมีสติและการเรียนรู้จากมันจะช่วยให้เราพัฒนาได้เร็วขึ้น การเห็นความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้ จะทำให้เรามีความยืดหยุ่นทางจิตใจ และสามารถก้าวไปข้างหน้าได้ในที่สุดตัวอย่างเช่นหากเราเริ่มต้นธุรกิจใหม่และพบว่ามันไม่ประสบผลสำเร็จตามที่คาดหวังการรับมือกับความล้มเหลวจะหมายถึงการสำรวจสาเหตุของความล้มเหลวและพิจารณาว่าเราสามารถปรับปรุงอะไรได้บ้างเช่นอาจจะต้องปรับกลยุทธ์ทางการตลาด หรือทำการวิจัยตลาดให้ดียิ่งขึ้นการมองความล้มเหลวในแง่บวกทำให้เราสามารถก้าวไปข้างหน้าได้โดยไม่ยึดติดกับความผิดพลาดในอดีต การฝึกฝนทักษะนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น แต่ยังช่วยให้เรามีความยืดหยุ่นในการเผชิญหน้ากับความท้าทายที่เกิดขึ้นในอนาคตได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย การรับมือกับความล้มเหลวอย่างมีสติ จะทำให้เราสามารถพัฒนาความสามารถในการรับมือกับความท้าทายในทุกๆด้านของชีวิต การหาความสมดุลระหว่างความเสี่ยงและความปลอดภัย ในขณะที่การออกจากกรอบเซฟโซนและการลองทำสิ่งใหม่ๆ มีความสำคัญในการพัฒนาตัวเองการเข้าใจถึงความเสี่ยง และความปลอดภัยเป็นสิ่งที่คนฉลาดต้องใส่ใจเช่นกันความสมดุลระหว่างการเสี่ยงและความปลอดภัย จะทำให้เราสามารถออกจากเซฟโซนได้ โดยไม่ทำให้ตัวเองตกอยู่ในความเสี่ยงที่เกินไป การทลายกรอบเซฟโซนไม่ได้หมายถึงการเสี่ยงในทุกๆด้าน โดยไม่คิดถึงผลที่ตามมา แต่คือการทำการบ้านอย่างรอบคอบ และประเมินความเสี่ยงให้ดีตัวอย่างเช่นหากเราต้องการย้ายไปทำงานในต่างประเทศ หรือเปลี่ยนสายอาชีพการวางแผนที่ดี และการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมในสถานที่ใหม่ จะช่วยลดความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้การวางแผนอย่างรอบคอบจะช่วยให้เราเข้าใจถึงความท้าทายและสามารถจัดการกับมันได้ ในกรณีที่เราต้องเผชิญกับความเสี่ยงในชีวิต เช่นการลงทุนในธุรกิจใหม่ หรือการเปลี่ยนแปลงทางการเงิน การมีการประเมินความเสี่ยงอย่างละเอียด และการเตรียมตัวให้พร้อมสามารถช่วยลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นได้การหาความสมดุลระหว่างการเสี่ยงและความปลอดภัย เป็นเรื่องที่สำคัญในการดำเนินชีวิตที่มีความมั่นคง และประสบความสำเร็จในระยะยาว การรู้จักวางแผนและหาความสมดุลระหว่างความเสี่ยงกับความปลอดภัย ช่วยให้เราก้าวออกจากกรอบเซฟโซนได้อย่างมีสติ และยังสามารถเปิดโอกาสให้เราสร้างความสำเร็จในสิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน การสร้างแรงบันดาลใจจากภายใน แรงบันดาลใจที่ดีที่สุดในการทลายกรอบเซฟโซนมาจากภายในตัวเราเองหากเราอยากก้าวออกจากความปลอดภัยที่เราเคยอยู่เราจะต้องมีแรงกระตุ้นภายในที่ชัดเจนในการทำเช่นนั้นมันอาจจะเป็นความอยากเห็นการเติบโตในชีวิตการปรับปรุงคุณภาพชีวิต หรือการบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่การตั้งเป้าหมายที่มีความหมายและแรงบันดาลใจที่จะทำให้เราก้าวข้ามข้อจำกัดของตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญในการทลายกรอบเซฟโซน แรงบันดาลใจจากภายในจะทำให้เรามีความมุ่งมั่นและไม่ท้อแท้เมื่อเผชิญกับอุปสรรคความปรารถนาในการประสบความสำเร็จ หรือการเปลี่ยนแปลงชีวิตเป็นแรงผลักดันที่สำคัญในการก้าวออกจากกรอบเซฟโซนคนที่มีแรงบันดาลใจจากภายในจะรู้สึกว่าการทลายกรอบเซฟโซนไม่ใช่เพียงแค่การก้าวออกจากพื้นที่ที่ปลอดภัย แต่เป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พบกับประสบการณ์ใหม่ๆที่สามารถนำไปสู่การเติบโตที่แท้จริง เมื่อเรามีแรงบันดาลใจจากภายในสิ่งต่างๆรอบตัวก็จะกลายเป็นแค่ปัจจัยที่ทำให้เราผลักดันตัวเองไปข้างหน้า และไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคหรือความท้าทายใดๆมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ซึ่งทำให้เรามีความมั่นใจในการทลายกรอบเซฟโซนและเผชิญกับโลกภายนอกอย่างเปิดใจ การมีมุมมองที่ยืดหยุ่น การมีมุมมองที่ยืดหยุ่นเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญในการทลายกรอบเซฟโซน คนที่มีมุมมองที่ยืดหยุ่นจะสามารถปรับตัวได้ดีเมื่อเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง และสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดความยืดหยุ่นนี้ ทำให้เราสามารถปรับวิธีการคิดและการกระทำของตัวเองให้สอดคล้องกับความเป็นจริงที่เปลี่ยนแปลงไป การมองทุกๆสถานการณ์เป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาจะช่วยให้เราผ่านความท้าทายได้โดยไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ที่คาดหวังหรือความคุ้นเคยที่เรามีการเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงและยืดหยุ่นต่อความเป็นจริงสามารถช่วยให้เราก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้น การมีมุมมองที่ยืดหยุ่นทำให้เราสามารถมองเห็นสิ่งใหม่ๆ และปรับตัวให้เข้ากับโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาได้อย่างดี ดังนั้นการเรียนรู้ที่จะมีมุมมองที่ยืดหยุ่นจึงเป็นหนึ่งในทักษะที่สำคัญในการทลายกรอบเซฟโซน และทำให้เราก้าวไปข้างหน้าในทุกด้านของชีวิต การใช้ความคิดเชิงบวกในการเผชิญกับความท้าทาย การใช้ความคิดเชิงบวกในการเผชิญกับความท้าทายถือเป็นอีกหนึ่งแนวทางสำคัญในการทลายกรอบเซฟโซน คนที่มีความคิดเชิงบวกจะไม่มองว่าความท้าทายหรืออุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตเป็นภาระที่ต้องหลีกเลี่ยง แต่จะมองว่าเป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองความคิดเชิงบวกจะช่วยให้เรามีกำลังใจในการเดินหน้าต่อไปแม้ว่าจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก การเผชิญกับความท้าทายไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตส่วนตัวหรือการทำงานสามารถทำให้เรารู้สึกกลัวหรือลังเลได้แต่คนที่คิดบวกจะรู้วิธีที่จะเปลี่ยนมุมมองมองและหาทางออกที่ดีที่สุดจากสถานการณ์นั้นเช่นหากเราเริ่มต้นธุรกิจใหม่ และพบกับปัญหาทางการเงินคนที่คิดบวกจะมองว่าเป็นโอกาสในการปรับปรุงแผนธุรกิจและหาวิธีการใหม่ๆในการเพิ่มรายได้หรือการลดต้นทุนแทนที่จะมองว่ามันเป็นความล้มเหลวหรือสิ่งที่ไม่สามารถแก้ไขได้ ความคิดเชิงบวกจะช่วยให้เรารู้สึกมีพลังในการทำงานและมองหาทางออกแม้ในยามที่เผชิญกับความยากลำบากการไม่ยอมแพ้และการมองไปข้างหน้าจะทำให้เรามีกำลังใจในการฝ่าฟันอุปสรรคที่อยู่ข้างหน้าความคิดในแง่บวกยังช่วยให้เรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นและสามารถเผชิญกับความท้าทายได้อย่างมีประสิทธิภาพการพัฒนาและฝึกฝนความคิดบวกสามารถทำได้โดยการฝึกฝนการมองสิ่งต่างๆในแง่ดีและการหาวิธีรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดอย่างสงบไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกับตัวเองในแง่บวกหรือการค้นหาแง่มุมที่ดีในทุกๆประสบการณ์ที่เกิดขึ้นการเปลี่ยนวิธีคิดในทิศทางที่ดีจะช่วยให้เราเติบโตและออกจากกรอบเซฟโซนที่เคยคุ้นเคย การมีวิสัยทัศน์ การมีวิสัยทัศน์ในการทลายกรอบเซฟโซนทำให้เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนและเห็นทิศทางที่ต้องการจะไปวิสัยทัศน์จะช่วยให้เราเห็นภาพของอนาคตที่เราต้องการ และช่วยให้เรามีแรงบันดาลใจในการดำเนินการะเพื่อให้ไปถึงจุดนั้นไม่ว่าจะเป็นการสร้างอาชีพที่มั่นคงการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆหรือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีวิสัยทัศน์ช่วยให้เรารู้ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่มีความหมายและสำคัญในการพัฒนาตัวเอง การมองเห็นอนาคตในแง่ดี และมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะทำให้เรามีแรงผลักดันในการออกจากกรอบเซฟโซน เพื่อไปสู่ความสำเร็จ และความเป็นตัวเองที่ดีที่สุด สิ่งนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้เราก้าวไปข้างหน้าแม้ จะต้องเผชิญกับอุปสรรค หรือความท้าทายต่างๆ การมีวิสัยทัศน์ทำให้เรามีความเชื่อมั่นในตัวเอง และสามารถดำเนินการอย่างมีเป้าหมายและมีทิศทาง การทลายกรอบเซฟโซนไม่ใช่แค่การทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน แต่คือการมีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาตัวเอง และสร้างอนาคตที่เราต้องการดังนั้นการสร้างวิสัยทัศน์ และดำเนินการตามมันจึงเป็นกุญแจสำคัญในการเดินออกจากเซฟโซน และเติบโตไปสู่ชีวิตที่ดีที่สุด สรุป การทลายกรอบเซฟโซน คือการออกจากพื้นที่ความสะดวกสบายเพื่อเติบโตและพัฒนาตัวเอง โดยใช้กลยุทธ์ต่างๆ เช่นการเรียนรู้จากความล้มเหลว การหาความสมดุลระหว่างความเสี่ยง และความปลอดภัยการสร้างแรงบันดาลใจจากภายในการคิดบวกการสร้างเครือข่ายสนับสนุนการตั้งใจ และพยายามรวมถึงการมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนสิ่งเหล่านี้ จะช่วยให้เราก้าวข้ามข้อจำกัด และเปิดโอกาสใหม่ๆ ในชีวิตได้อย่างมั่นคง และมีทิศทางที่ชัดเจน